ครับ
เท่ตรงไหนวะเนี่ย คงเป็นวิชามา พลาดพลาง หัวใจหลายคน คง เป็นร้อยเล่ห์กล ที่ทำให้ฉัน นั้นต้องมาเจอเธอ เขามีดีที่ไหนเธอ เธอจึงละเมอ เธอจึงอยู่รำไป โปรดอย่าลืมรักเราที่เคยปากใจ โปรดเห็นใจ ขอจงได้ปลางเดี๋ยวครับเท่มันขึ้นที่ครับ สีใจสั่งมาเป็นเพลงใครครับ
เพลงของ
ผมบอกกับเพลงของคุณเท่อุเทนพรหมินทร์
อ๋อ
แต่ละตัวเนี่ยหนักทุกตัว เท่อุเทนพรหมินทร์ที่ดังๆเลย
ดังๆ ยามใช่ไหมครับ
เพลงอะไรครับอันนี้ยามลำมนูน
ครับ
โอ้ อะดีดีดีมันเล่นตลกวันนี้เป็นพระเอก
โอ้โห รักนอกเวลาได้ไหมครับพี่ ได้ไหม
ผมใช้ชื่อว่าเพลงเลือดเย็น
ตกใจหมด
แหมนึกว่าไมโครพี่อีทโอ้โห
นะครับเดี๋ยวเรามีน้องๆด้วยนะครับน้องๆนะครับใครที่ไปจัดการเรื่องข้าวยำมานะครับ2 ถุงที่ผมสั่งมาเมื่อกี้ครับ
อ้าวนี่ประกาศกันตรงนี้เลยเหรอครับ
เอามาให้ พี่อีทด้วยครับ
อ๋อ
ผมเพิ่งจะรู้ว่า
ไปถอยรถด้วยนะครับไปถอยรถด้วยใครจะขวางไว้นะครับ
นะ
เจ้าของร้านจะเอาจักรยานออกนะครับ
โอเคนะครับ
ไฟสลัวอารมณ์
เดี๋ยวครับกำลังหาคีย์อยู่พี่ หาคีย์อยู่แป๊บหนึ่งนะ
แล้วให้กูขึ้นก่อน
เรามีลูกเล่นหน่อยนะครับลูกเล่นครับ
เลือดเย็นจริงนะเธอเลือดเย็นน่าดู กว่าจะรู้เธอมีใครมันก็ช้าไป
โอ้โห
กดลงไปเต็มตัวดูว่าชัวร์หน้าแล้วจึงเทเพลงอะไรวะเนี่ยเล่นยังไงมาเนี่ยฮะ เล่นไม่ได้ก็บอกที เล่นไม่ได้ก็บอกจะได้ไม่ต้องกลุงกลึงกระลังกัน พี่อี๊ดเพลงใหม่ดีไหมครับอย่างงี้สิ ไม่อุ๊ดบุ๊ดบุ๊ดบุ๊ดอยู่นั่นนะเอาเพลงเอาเลือดร้อนมาเลือดร้อน
เพลงนี้แหละครับถูกแล้ว
เพลงนี้แหละฮะ
ขอโทษนะครับ ขอโทษเจ้าของเพลงด้วยนะครับขออนุญาตร้องเพลง เลือดเย็นจริงนะเธอเลือดเย็นน่าดู กว่าจะรู้เธอมีใครมันก็ช้าไป กดลงไปเต็มตัวดูว่าชัวร์หน้าแล้วจึงเททุ่มใจ กดลงไป กดลงไปที่ใจเธอ ทั้งทนตะกรางด้วยความหิวโซ เจออาหารจานโตเลยกินเสียใหญ่ ไม่ได้รู้สักนิด มีพิษภัยแอบแฝงปนมาข้างใน กว่าจะรู้มันก็สายเกินเดียวยา เธอฆ่าฉัน เจนดูฆ่ากันไม่พอแถมยัง หักหลัง พังทลาย จะ บอกว่าใจจะมันแล้วของใหม่ อยากจะจึงทำไม นั่นมันแค่เล่าเธอ โอ้